สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับคลิปนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านเห็นปุ๊บก็น่าจะทราบดีว่านี่คือพระอะไรนะครับผมโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ ท่านที่เล่นสายสมเด็จผมว่า ร้องอ๋อทันทีใช่ครับ องค์นี้นะครับผมนะครับเป็นพระรูปเหมือนหรือรูปหล่อโบราณนะครับผมนะครับ ของทางวัดระฆังนะครับผมนะครับของท่านหลวงปู่นาคสร้างไว้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูด้านหลังก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ ค่อยมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ครับ หลังเป็นยันอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นยัน ว่ากันว่าเป็นยันประจำกายนะครับของท่านหลวงปู่นาคแห่งวัดระฆัง นะครับผม พระชุดนี้นะครับผม สร้างนะครับและปลุกเสกพร้อมๆกันกับพระชุดปี2495นะครับผมโดยนะครับผม โดย เข้าพิธีเดียวกันกับพระ สมเด็จพิมพ์เทวดาที่ดังๆนะครับที่องค์แพงๆองค์ตอนนี้ก็น่าจะเกินหมื่นแล้วนะครับน่าจะอยู่ที่หลักหมื่นแล้วล่ะนะครับพิมพ์ทรงเทวดาเกศยาวแล้วก็พิมพ์ทรงเทวดาอกล่อง นะครับผมเทวดา อีกหลายพิมพ์ที่เป็นพิมพ์เทวดาเนี่ยนะครับพิมพ์เนี้ยสร้างพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ปลุกเสกในคราเดียวกัน แล้วยังเข้าไปปลุกเสก หลังจากนั้นก็ยังมาเข้าพิธีปลุกเสกเมื่อปี95ตอนท้ายๆในยุคก่อนที่ จะสร้างพระสมเด็จ หลังตราโล่นะครับผมนะครับในช่วงท้ายๆนะครับผมนะครับหลังตาโล่นี่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆเลยของท่านเผ่านะครับที่ของท่านหลวงปู่นาคท่านสร้างให้กับท่านเผ่านะครับ สร้างเหมือนกับให้กับลูกศิษย์ที่เป็นฆราวาสนะครับผมนะครับตามรายงานเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับผมโอเคนะครับผม รูปหล่อโบราณองค์นี้เป็นหนึ่งในพิมพ์มาตรฐานและราคายังจับต้องได้อย่างเช่นพิมพ์สมเด็จเทวดาเนี่ยราคาไปหลายพันถึงเป็นหมื่นไปตั้งนานละรวมหมื่นหรือเป็นหมื่นไปแล้วนะครับผมนะครับส่วนองค์นี้นะครับราคายังจับต้องได้ผมคิดว่านะครับในสภาพที่สวยๆแบบนี้ราคาเบาแสนเบานะครับ section แรกเดี๋ยวผมเปิดให้ในราคาที่ท่านจับต้องได้แน่นอนนะครับผมนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ต้องวัดก่อนเนาะเดี๋ยว จะไม่รู้ว่าให้องค์ขนาดไหนลองเอากระดาษมาขีดดูนะครับตามที่ผมบอกนะครับ ขนาดความกว้างนะครับผมอยู่ที่ประมาณนะครับผม 1.4 เซนติเมตรและความสูงหรือความยาวนะครับผมอยู่ ที่ 2.1 เซนติเมตรเท่านั้น นะครับเอาใหม่นะครับผม กว้าง 1.4 นะครับไม่ถึงครึ่งไม่ถึงเซนครึ่งนะครับ 1.4 นะครับ แล้วก็สูง 2.1 เซนติเมตรนะครับบวกลบอย่างละมิลนะครับผมบวกลบอย่างละมิลเผื่อๆไว้หน่อยนะครับผม นะ พระองค์นี้เก็บเก่ามาแบบชนิดแบบไม่ได้ใช้แล้วสภาพสวยมากเดิมๆเดี๋ยวเรามาส่องกันเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับผมนะครับ ผมเปิดให้ราคาเบาๆนะครับใครไม่เอานี่ section 2องค์นี้ ขยับครั้งละพันเลยนะครับผมปัจจุบันนี้เริ่มหายากแล้วเพราะว่า เป็นพิมพ์ที่ต้องเรียกว่ามาตรฐานนะมีทั้งเล็กกลางใหญ่ นะครับมาตรฐานแล้วก็พิมพ์มาตรฐานรูปหล่อโบราณของหลวงปู่นาคเนี่ยนะครับก็จะสร้างไว้แค่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ไอ้เล็กกลางใหญ่นี่ก็เป็นขนาดใช่ไหมครับแล้วก็พิมพ์เนี่ยจะสร้างไว้อยู่ประมาณสัก3พิมพ์ หรืออาจจะสูงสุดไม่เกิน4พิมพ์แต่เท่าที่ผมสังเกตมาหรือว่าศึกษามาก็อยู่ประมาณ3พิมพ์นะครับผม และนี่คือหนึ่งในพิมพ์ที่ แหมกระทัดรัดน่ารักน่ารักนะครับสามารถ เลี่ยมก็ได้ นะครับจับขอบทองก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยนะครับอาราธนาขึ้นคอได้เลยนะครับผมใช้ชนวนเก่าหลายที่ครับหลายพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็น แหมในนี้เขาบอกว่าใช้ชนวนเก่ามากนะครับในของหลายวัดน่าจะมีหนึ่งในนั้นก็น่าจะมีวัดสุทัศน์หรือเปล่านะครับผมนะครับเขาไม่ได้ลงไว้เนาะนะครับผมเอาเป็นว่าชนวนเก่าโบราณก็แล้วกันนะครับน่าเก็บมากนะครับในราคาที่ ต้องรีบเก็บอะนะครับผมนะไม่ต้องเสียเวลาองค์นี้ผมเปิดให้เอาไป 1,800 บาท ราคานี้ผมเชื่อว่า หายากแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเจอแต่เดี้ยง เดี้ยงแปลว่าเก๊ส่วนใหญ่จะเจอเก๊กันซะส่วนใหญ่นะครับผมนะครับองค์นี้สวยคมสมบูรณ์นะครับสวยคมสมบูรณ์ดูที่ มือนะครับดูที่มือดูที่จีวรนะครับดูที่ใบหน้านะครับผมนะครับหลายๆอย่างองค์นี้นี่ต้องบอกว่าคมอ่ะคมสมบูรณ์นะครับผม นะ อ่ะ 1,800 บาทนะครับห้อยหลวงปู่นาคได้เลย และเป็นพระที่ ไม่ต้องเยอะอ่ะคือไม่ต้องมา เยอะว่าเฮ้ยใช่หลวงปู่นาคไหมอันนี้ของไอ้นั่นหรือเปล่านี่องค์นั้นคือไม่ต้องเลยสบายสบายเลยเพราะเป็นพระรูปหล่อที่เป็นหนึ่งในพิมพ์มาตรฐานของท่านเพราะฉะนั้นใครเห็นก็ต้องรู้จักนะครับคนที่เล่นพระสายสมเด็จยังไงก็ต้องรู้ว่านี่คือของหลวงปู่นาคมันง่ายครับมันสบายสบายไม่ต้องมาเฮ้ยนี่ใครสร้างนี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นไม่ต้องเลยนะครับเพราะมันชัวร์ครับนะครับง่ายๆดูไกลๆยังรู้เลยว่าของใครสร้างสำหรับท่านที่คร่ำหวอดหรือว่าเล่นสายสมเด็จเนาะนะครับผมอย่าพลาดครับ บอกได้เลยว่าครั้งต่อไปก็ 2,800 นะครับครั้งแรกนะครับนี่คือครั้งแรก 1,800 บาทเอาได้เอาเลยครับเก็บได้เก็บเลยครับนะครับ ลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อส่วนลูกค้าเก่า 10% เช่นเคยไม่ลดบวกเพิ่มใดๆนะครับผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ต้องขออนุญาตเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะ 1,800 บาทใครต้องการรีบเลยครับนะครับแคปหน้าจอนะครับผมแล้วก็ส่งมาครับที่ ID Line นะครับผมหรือแคปไม่เป็นก็ add ไลน์ครับแล้วก็พิมพ์มาเลยครับว่าต้องการพระอะไรนะครับผมวันเดือนปีบอกให้ด้วยจะได้รู้และจะได้หาได้ง่ายโอเคนะครับผม 1,800 บาทนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดมาต่อนะครับผมลูกค้าเก่า 10% เช่นเคย add ไลน์นะครับหรือไม่ต้อง add ไลน์ add ไลน์แล้วก็แคปหน้าจอส่งมาครับที่ ID Line นะครับผมหมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 ครับผมเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเนาะนะครับข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บเนาะนะครับผมนะครับ 0846786958 ครับผมมาครับมาครับมาส่องดูเนื้อหาก่อน สวยมาก เนี่ยดูหน้าคมๆเลยครับ นี่คือหล่อโบราณนะหน้าคมเลย เห็นไหมดูที่มือครับ เห็นไหมร่องมือจะเป็นเส้นๆเลยครับ ของเก๊ถอดพิมพ์ครับถอดพิมพ์แล้วจะเบลอนะครับเส้นจีวรต้องลึก นะครับเส้นจีวรต้องลึกนะครับข้อสำคัญกว่าพิมพ์นะครับ เนื้อหาครับความเก่าต้องได้ นะครับเพราะสร้างไว้ตั้งแต่ปี2495นะครับความเก่าต้องได้ นะครับ ขอบจะมีตะเข็บนิดๆหน่อยๆ เนี่ยความเก่าต้องได้ครับ ผิวจะไม่ตึงพูดง่ายๆผิวต้องห้ามตึง เนาะ มีบุ๋มบุ๋มบุบบุบมั่งอะไรบ้างนะครับผมมันจะดูง่าย เห็นไหมครับ ขอบจะมีตะเข็บแล้วก็แต่งเก็บเรียบร้อย ราคาเบาๆครับ 1,800 บาทเอาได้รีบเอาครับแนะนำ นะครับ เพราะใส่แล้วไม่ต้องเถียงครับว่าของที่ไหน นะครับใครที่เล่นพระจะรู้ทันที เก็บได้เก็บครับราคานี้เบาๆใต้ฐานมีรอยตะไบแทงนะครับแต่งตะไบหน่อยเห็นไหมครับ โอเคเนาะมา คลิปนี้จะได้ไม่นานฝนตกแล้ว โอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อๆไปนะสวัสดีครับ